จากหก จาก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตลาดรับข่าวว่าตัวเลขดังกล่าวจะออกมาค่อนข้างดีก็เลยเริ่มมีแรงขายตัดในส่วนของตัวทองคำออกมานะครับประกอบกับราคาเนี่ยหลุดโซนแนวรับระดับจิตวิทยาที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ทิ้งตัวลงมาต่อทำโลระดับที่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้จะมีโอกาสร่วงลงไปถึงถึงระดับเท่าไหร่อะคะคุณวรุณ
ครับในส่วนของโซนแนวรับนะครับในระยะสั้นๆเนี่ยประเมินที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็แนวรับสำคัญเนี่ยประเมินไว้ในโซน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้กลยุทธ์การลงทุน เราให้น้ำหนักฝั่ง short ดูเหมือนจะจะดูมีความเป็นไปได้มากกว่าป่ะคะ
ใช่ครับในส่วนของระยะสั้นนะครับให้จับตาดูในส่วนของทิศทางราคาทองคำเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยลงมา low ถึงสองแปดสี่แล้วก็เริ่มมีการ rebound ขึ้นหรือดีดตัวขึ้นนะครับแล้วขึ้นไปทดสอบในระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าขึ้นยังไปยืนที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ ไม่ได้อย่างอย่างแข็งแกร่งเนี่ยแนะนำว่าให้ทำการปิดสถานะซื้อแล้วก็เปิดสถานะ
ค่ะ
short นะครับโดยถ้าราคามีการขยับขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับได้ตรงนี้คนที่ short เอาไว้ให้ตัดขาดทุนนะครับเพราะแนวโน้มจะกลับไปดีอีกครั้งแต่ว่าถ้าถ้าขึ้นไปยืน
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญไม่ได้จริงเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะของการ short สะสมเนี่ยแล้วก็รอในส่วนของการย่อตัวลงมาค่อยมาปิดสถานะบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันสอง ร้อยเจ็ดสิบ คิดว่าน่าจะดีกว่าครับ
ค่ะ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าใครที่จะเปิด position หรือว่าถือ position ฝั่ง short ต่อไปคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถือเป็นจุดตัดสินใจจุดจุดตัดขาดทุนถูกไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นจุดเปิดสถานะ
ค่ะ
short นะครับในส่วนของระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญขึ้นไปครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของทองคำแท่งล่ะคะตอนนี้
ครับในส่วนของตัวทองคำแท่งตัวราคาทองคำรูปพรรณภายในประเทศนะครับวันนี้ก็ย่อตัวลงมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาสมาคมเนี่ยอยู่ณระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับก็ถ้าตีเป็น ในส่วนของแนวรับแนวต้านในส่วนของเงินบาทเป็นเป็นเงินบาทนะครับก็แนวต้านอยู่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะ
ครับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับในส่วนแนวโน้มเนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนกับตัวตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยดัชนีดาวโจนส์ยังทำ new high อยู่แต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ดีดตัวได้ในช่วงแค่เปิดตลาดเท่านั้น เนื่องจากปัจจัยภายในประเทศยังกดดันนะครับแล้วก็ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยยังมีการออกมาคาดการณ์ว่าในส่วนของผู้ชุมนุมเนี่ยอาจจะมีไม่ต่ำกว่า สี่พัน คนแล้วก็สูงสุดถึง เจ็ดหมื่น คนซึ่งดูแล้วสถานการณ์เนี่ยน่าจะรุนแรงมากขึ้นนะครับตรงนี้ยังเป็นปัจจัยลบต่อในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับโดยแนะนำนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ให้ดูในส่วนของการย่อตัวคาดว่าการย่อตัวในภาคบ่ายเนี่ยอาจจะย่อตัวลงมาอีกไม่มากนักประเมินโซนแนวรับระดับที่เก้าร้อยแล้วก็ในส่วนของแนวรับสำคัญเนี่ยที่ระดับเก้าร้อยสิบห้าในส่วนของแนวต้านนะครับถ้าดัชนีมีการดีดตัวขึ้นไปก็ให้ปิดสถานะซื้อและเปิดสถานะขายตั้งแต่บริเวณระดับ ก้าร้อยห้าสิบห้า จุดถึงระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดครับ
ค่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงสำหรับการลงทุนในทองคำค่ะวันนี้วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์แล้วการโอกาสในการที่จะเราจะถือถือข้ามสัปดาห์ถือ position ข้ามสัปดาห์อันนี้ถือว่าปลอดภัยไหมคะ
เอ่ออยากอยากให้แนะนำมานะครับนักลงทุนติดตามในส่วนของตัวเลขภาคของตลาดแรงงานในส่วนของคืนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับการใช้แนวรับแนวต้านที่ทาง YLG ให้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะว่าในส่วนของประเมินในส่วนของสถานการณ์แล้วนะครับการถือสถานะเนี่ยยังถือสถานะได้เพราะว่าพฤติกรรมของตัวตลาดทองคำเนี่ยพอมีการทิ้งตัวลงมาแรงๆช่วงหนึ่งก็จะมีการแกว่งตัวพักฐานนะครับซึ่งเรามองว่าในส่วนของระยะถัดไปของตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบกว้างๆตั้งแต่กรอบบนที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญแล้วก็กรอบล่างเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือไซด์เวย์เพื่อพักฐานรอปัจจัยเข้ามากระทบอีกอีกระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ถือว่าได้เนื้อหาที่ครอบคลุมนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณวรุษค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นมุมมองจากทางด้านของ YLG นะคะราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมาขนาดนี้ค่ะก็เนื่องจากตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นดูเหมือนว่าสัญญาณการฟื้นตัวจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นซึ่งค่ำคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขหลักๆที่สำคัญนะคะคือตัว Non-Farm Payroll หรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็รวมไปถึงอัตราการว่างงานซึ่งนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเหล่านี้จะปรับเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นปัจจัยหลักในการกดดันราคาทองคำนะคะนักลงทุนก็เริ่มที่จะทยอยขายทองคำแล้วก็อาจจะหันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะณระดับตัวสปอตณวินาทีปัจจุบันที่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะก็ทาง YLG ได้ให้แนวรับไว้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะแล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ดูเหมือนตอนนี้น้ำหนักในแง่มุมของการ short position นั้นก็น่าจะมีน้ำหนักมากกว่าฝั่ง long นะคะโดยให้จุดตัดสินใจ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะยังไงก็ต้องติดตามตัวเลขค่ำคืนนี้ประประกอบไปด้วยนะคะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเราส่วนแนวโน้มของ เซ็ต ห้าสิบ Index นั้นตอนนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นนะคะก็แนวโน้มยังไม่ค่อยสดใสนะคะแนวต้านให้ไว้ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะแล้วก็แนวรับ เก้าร้อยสามสิบห้า จุดค่ะซึ่งวันนี้เองทางด้านของสมาคมค้าทองคำนะคะก็ได้มีการประกาศลดราคาทองคำในบ้านเราโดยล่าสุดเมื่อช่วงประมาณเที่ยงครึ่งคุณผู้ชมค่ะประกาศปรับไปแล้วหกครั้งด้วยกันยังไงเดี๋ยวต้องมาติดตามนะคะวันนี้เราเห็นทองคำกลับมาเคลื่อนไหวดูเหมือนว่าหลังจากซึมๆไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะรายงานคุณผู้ชมให้ทราบเป็นระยะระยะค่ะนั่นคือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะคะส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นบ่ายนี้จะเอาอย่างไรต่อไปดีแล้วก็สัปดาห์หน้าการเมืองนั้นดูเหมือนว่าจะร้อนแรงมากขึ้นด้วยเราควรจะบริหารจัดการความเสี่ยงนี้อย่างไรควรจะพักออกไปก่อนหรือเปล่าและจังหวะเวลาที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งนั้นอยู่ที่ไหนส่วนใครที่ดูเหมือนว่าอาจจะติดอยู่ไม่รู้จะจัดการกับพอร์ตการลงทุนของตัวเองอย่างไรค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็ปรับกลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชม